ทำไมเจ้านายต้องตบตีผมด้วยครับผมไม่ยอม ผมขอโอกาสนะครับเจ้านาย ไอ้ทุเรศเอ้ย แกคิดว่าจะขอโอกาสจากฉันเนี่ยวะ ไอ้เลวของแกเนี่ย มันสมควรตาย ตาย ตั้งแต่ฉันออกงานมาฉันก็ไม่มีความสุขเลย แม้แต่นิดเดียว ถูกเจ้านายชั่วๆกดหัวทำร้าย แต่ฉันก็จะพยายามหางานใหม่ เริ่มต้นใหม่ และชีวิตใหม่ของฉันเอง ลาก่อนเจ้านาย ชั่ว แกเป็นคนงานใหม่ใช่ไหม ฉันมีงานให้แกทำ ตามสืบเรื่อง ว่าไอ้ รณรงค์อยู่ไหน แกเจอ แกก็รีบบอกฉัน ฉันจะได้ไปจัดการมัน ได้ครับเจ้านายผมจะไม่ทำให้เจ้านายผิดหวังครับ นั้นเรามาเจอกัน อย่างลูกผู้ชาย ถ้าแกคิดจะกันการฉัน ฉันก็ไม่ไว้แกเหมือนกัน ว่าแต่ใครส่งแกมา เจ้านายเก่าเจ้านายชั่วของฉันใช่ไหม ฝากไปบอกว่าฉันจะล้างแค้น ฆ่ามันด้วยมือของฉันเอง ผมจะไม่ทำบาปกรรมอีกแล้วผมยอมรับแล้วครับผมขอโทษที่ผมทำผิด ผมขอโทษ วันนี้ฉันมาเพื่อจัดการแกฆ่าแกไปให้พ้นทางเลย ลูกน้องของแกมันตายไปแล้ว สะใจใช่ไหมแกจัดการฉันไม่ได้ เออฉันเป็นคนสั่ง ฉันก็ไม่อยากให้แกอยู่ที่นี่ เพราะฉัน อยากจะฆ่าแก เหมือนที่แกเข้ามาทำงานที่เก่าของฉันนี่ ฉันยอมรับ ที่ฉันรับแกเข้ามาก็เพื่อผลประโยชน์เท่านั้นแหละ
ฉันยอมรับ ว่าฉันมันคนไม่ดี ฉันมันคนเลว ฉันจะขอตายที่นี่ ฉันจะขอตายตามแกไป ฉัน ผิดเองที่เห็นแก่ตัว ลาก่อนทุกๆคน
เออพี่ ฉันได้ข่าวว่า นายทันเจ้าของบริษัท เสียชีวิตแล้ว เรื่องจริงเหรอพี่
เรื่องจริงสิ ฉันจะไปโกหกแกทำไมวะ มันคือเรื่องจริง นายทันกับนายลูกน้องนั่น มันตายไปแล้วจริงๆ แต่เขาไม่รู้ว่าเป็นใครฆ่า
เป็นไงบ้างวะข่าวทางบริษัทนั้นเป็นไงบ้าง ข่าวดีคือข่าวอะไรวะ สะใจไปเลยเว้ย แกทำงานนี้สำเร็จ ฉันจะตอบแทนแกอย่างงาม สวัสดีครับ คุณชื่ออะไรครับ อ๋อ ผมชื่อจงอีครับ เป็นเด็กลูกครึ่งไทย ผมทำงาน อยู่ที่บริษัท คุณ กรณ์นะครับ แต่ตอนนี้คุณกรณ์เขาตายไปแล้ว แล้วคุณคือใครครับ คุณลืมคนเก่าได้เลยครับ เพราะตอนนี้ ผม เป็นนายประธานคนใหม่แทนแล้วครับ ฮะ คุณเป็นประธานคนใหม่ ผมไม่อยากเชื่อ สภาพหน้าตาของคุณ เป็นประธานได้ไงวะ คุณคือใครครับ คุณมาที่นี่ได้ไง ก็ฉันเป็นคนที่ตามเอาชีวิตแกนี่ล่ะ แกไม่รอดแน่ วันนี้ฉันทำตามคำสั่งของคุณ พิ นะฮะ วันนี้แกต้องตาย ผมขอโทษ ผมจะชดใช้กรรม ผม จะล้างแค้น ฆ่า ไอ้ปิให้ได้ ถึงผมจะตาย มันก็ต้องตายด้วย จำได้ขึ้นใจว่าแกตายแล้ว แต่คนที่มันฆ่าแกมันคือไอ้นนท์ไม่ใช่เหรอวะ ลนเขาไม่ผิดเจ้านายแต่เจ้านายทำตัวเอง วันนี้เจ้านายเตรียมตัวรับกรรมได้เลย ลาก่อน เจ้านายปิครับจำผมไม่ได้หรอครับ ผมคือคน ของเจ้านายนะครับจำไม่ได้หรอวะ วันนี้ ผมจะมาเอาชีวิตของเจ้านายปิครับ ผมจะล้างแค้น ผมจะฆ่าเจ้านายเจ้านายมันเร็วชั่ว ไอ้ปิแกจำฉันได้ไหม คนที่แก หวังจะฆ่าเนี่ย หวังจะได้ประธานหวังจะได้อะไรจากฉัน ฉันเนี่ย ที่คือ ท่าน แต่ฉันเกิดมาใหม่ เพื่อจะมาล้างแค้น ให้ครอบครัวฉัน วันนี้ที่แกต้องตาย เออกูยอมตาย ดูเห็นหน้าพวกมึง อยู่บนนี้ กูไม่มีความสุขว่ะ นั้นกูจะให้มึงตายสมใจ ของมึง ถึงกูจะตาย กูก็จะกลับมาใหม่ คอยดู กูไม่ยอมแพ้พวกมึงอีกแน่ พวกคนชั่วมันได้รับกรรมที่พวกเขาทำไว้เรียบร้อยแล้ว นับจากนี้จะไม่มีคนชั่วที่ไหนทำร้ายเธอได้อีก ฉัน ขอโทษทุกอย่างที่ทำกับเธอ ฉันรักเธอนะ ลินจงฉันชอบเธอ กี่ปี กี่ล้านปีฉันก็ยังรักคุณค่ะ ฉันยังมีคุณเสมอ เราจะผ่านเรื่องนี้ไปด้วยกัน มันตายหมดแล้วทุกคนใช่ไหม ดี ส่งคน จัดการมันซะ ฉันจัดการไม่ได้ เพราะฉันก็จะฆ่าแกเหมือนกัน วันนี้แกต้องตาย ฆ่าเลยดิฆ่าเลย ฉันขอโทษลาก่อนทุกๆคน แล้วเจอกันใหม่